เมื่อคราวที่เราต้องการท่านท่านหายไปไหนคะคราวที่มีการขัดขวางคูหาเลือกตั้งมีการปิดกั้นมีการขโมยหีบบัตรเลือกตั้งขัดขวางการเลือกตั้งทำลายระบอบประชาธิปไตยนั่นแหละค่ะคือการทำลายความมั่นคงในประเทศพวกท่านหายไปไหนคะ ท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันอมรัตน์ โชคปมิตต์กุลผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลจากนครปฐมค่ะวันนี้ดิฉันขอหารือนะคะไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคุณประยุทธ์ จันทร์โอชาค่ะ ท่านประธานคะในขณะที่ประเทศเรานะคะมีวาระเฉลิมฉลองครบรอบ 90 ปีของการเปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 อยู่นะคะเมื่อวันที่ 24 มิถุนายนนะคะเป็นวันเปลี่ยนแปลงการปกครองพอดีก็มีทีมคณะโฆษกของกระทรวงกลาโหมออกมาออกแถลงการค่ะแถลงการว่าเชิญชวนคนที่เห็นต่างคิดต่างให้เข้าไปพูดคุยไปดื่มน้ำชากาแฟในกระทรวงกลาโหมดิฉันฟังด้วยความไม่สบายใจค่ะและคนทั้งประเทศก็ไม่สบายใจด้วยนะคะข่าวตามที่ขึ้นในสไลด์ค่ะ มีข้อสังเกตอยู่4ประการค่ะท่านประธาน ไม่มีใครรู้สึกนะคะว่าพื้นที่ของกองทัพพื้นที่ของกระทรวงกลาโหมเป็นสถานที่ปลอดภัยสำหรับประชาชนขอให้ย้อนกลับไปดูปี 2557 นะคะใครจะมั่นใจว่าไปแล้วจะไม่ถูกถุงดำคลุมหัวแล้วเอาตัวเข้าไปขังในค่ายทหาร7วัน10วัน ข้อที่2ค่ะมันหน้าที่กงการอะไรคะของกองทัพบกของกระทรวงกลาโหมที่มีหน้าที่จะมาขจัดข้อขัดแย้ง ในเมื่อเรามีเวทีรัฐสภาที่สร้างขึ้นมาจากเงินภาษีตั้ง 20,000 กว่าล้านมีกลไกกรรมาธิการ 35 คณะรวมทั้งยังมีกลไกกรรมาธิการทหารโดยเฉพาะด้วยค่ะท่านรู้จักกลไกเหล่านี้หรือไม่คะทำไมไม่ใช้ให้เป็นประโยชน์ ที่พูดวันนี้นะคะ ดิฉันก็อยากจะบอกว่าเวลาหน้าที่ของกระทรวงกลาโหมกระทรวงเป็นเพียง1ใน20กระทรวงของประเทศไทยนะคะมีหน้าที่หลักก็คือป้องกันภัยจากความมั่นคงภายนอกราชอาณาจักรส่วนหน้าที่ความมั่นคงในราชอาณาจักรเป็นเพียงหน้าที่รองเท่านั้นนะคะเมื่อคราวที่เราต้องการท่านท่านหายไปไหนคะคราวที่มีการขัดขวางคูหาเลือกตั้งมีการปิดกั้นมีการขโมยหีบบัตรเลือกตั้งขัดขวางการเลือกตั้งทำลายระบอบประชาธิปไตยนั่นแหละค่ะคือการทำลายความมั่นคงในประเทศพวกท่านหายไปไหนคะ ดิฉันอยากให้ท่านยอมรับเสียทีนะคะปลุกจิตสำนึกในความเป็นประชาธิปไตยในจิตใจของท่านยอมรับเสียทีว่าการรัฐประหาร 13 ครั้งที่ผ่านมาไม่ได้ทำให้ประเทศนี้ดีขึ้นเลยนะคะยอมรับเสียทีว่าประเทศนี้ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยลดวางอัตตาตัวตนของท่านลงบ้างเถิดค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ